อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> อ้าวไปผลักทางโน้นต่อ ทำไมไม่ไปขึ้นบันไดล่ะลูก
หนูก็เก่งไงน้องก็เก่งไง
เหรอจับดีๆนะคนเก่งนะ จับดีๆด้วย หันหน้ามาทางนี้ <laughs> หันหน้าลงมาทางนี้น้ำปั่นหันหน้าลงมาทางนี้อย่าไป
น้ำปัดไปก่อนเลย
อย่าไปกอดพี่น้ำรินตรงโน้นมันจะตกมาลงมาก่อนลงมาก่อน
ไม่นี่เดี๋ยว
น้องไปเตะบอลแล้ว <laughs> นี่มีจับดีๆด้วยนะ ปั่นไปเล่นกองหินมันอีกแล้วนะ
น้องมาปั่นมาปีนสไลเดอร์ตรงนี้เร็ว
นั่นพี่มินหลบด้วย
ปีนตรงนั้นปีนตรงนั้นปีนตรงนี้
ไม่ปีนขึ้นมาตรงนั้นแหละขึ้นมาแล้วก็สไลเดอร์ลงมาหาพี่มินเลยพี่มินหลบน้องด้วยนะน้ำปั่นจับดีๆด้วย
พี่ลินจะกอดน้อง
จับดีๆจับดีๆจับดีๆนะมันเอาก้อนหินมาด้วยเดี๋ยวก็เจ็บตูดอีกอะ
ว้า
นั่นเห็นไหมทิ้งออกไปลูกทิ้งออกไป
มาเลย
เดี๋ยวมันจะเจ็บตูด ตึ๊ดเลย <laughs>